สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการนำค่า array นะครับมาวนลูปนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับก็เริ่มจากนะครับเดี๋ยวผมจะลบ profile component อันนี้ออกไปก่อนนะฮะแล้วก็ ด้านล่างตัวนี้ผมก็จะใส่เป็น fragment เข้าไปนะฮะ เอาละทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับจาก profile ตัวนี้นะครับให้เป็น user นะฮะอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการครอบนะครับด้วย array อย่างนี้นะครับ ภายใน array นี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลจำลองนะครับเป็นสัก3คนนะครับ มีชื่อ ผมแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นจอห์นนะฮะแล้วก็เจนสมมติอย่างนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็โอเคอายุสมมติว่า50 25สมมติประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรามีนะครับตัวแปรที่เก็บค่า array อยู่นะครับภายใน array ก็จะมี object แต่ละอันอย่างนี้นะครับสมมติว่าผมต้องการนำค่าเหล่านี้นะครับมาแสดงผลนะครับผมต้องทำการวนลูปนะฮะซึ่งใน JavaScript แบบปกตินะครับเราจะใช้นะครับ for หรือว่า for each ใช่ไหมครับ for อย่างนี้หรือว่า for each อย่างนี้นะฮะ แต่พอมาเป็นอยู่ใน JSX แล้วนะครับเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ใน JSX นะครับสิ่งที่เราจะใช้แทนนะครับ for หรือว่า for each พวกนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นนะครับ map method นะฮะ วิธีการก็คือนะครับ ผมก็จะนำนะครับตัวแปร user อันนี้นะครับมาแล้วก็ครอบด้วยปีกกาก่อนนะครับแล้วก็วางลงไปแบบนี้จากนั้นตามด้วยเรียกใช้งานนะครับ map นี้นะครับ โอเค สิ่งที่เรานะครับต้องใส่เข้าไปใน map นะครับก็คือ นะครับฟังก์ชันนะฮะ โอเคผมก็จะใส่เป็นนะครับ arrow เข้าไปอย่างนี้ เอาล่ะนะครับทีนี้ ในฟังก์ชันนี้นะครับเขาเป็น callback function นะครับฟังก์ชันตัวนี้เราสามารถรับค่า object แต่ละอันนะครับ ที่อยู่ภายในตัวแปร users อันนี้ได้นะ ซึ่งเราต้องตั้งชื่อก่อนนะครับว่าเราจะเรียก object แต่ละอันว่าอะไรสมมติว่าผมเรียกว่า user อย่างนี้นะครับ โอเคทีนี้เมื่อเราได้แบบนี้แล้วครับเราก็สามารถเข้าถึงนะครับ object แต่ละอันได้และสามารถนำค่ามาแสดงผลได้นั่นเองนะสมมติว่าเราเอา user ตรงนี้ไปนะครับแล้วผมต้องการแสดงผลเป็น เดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น ul ก่อนนะ ด้านในตรงนี้ผมก็จะใส่เป็น li เข้าไปนะ แล้วก็ ตรงนี้ผมสามารถแทรกนะครับ user แล้วก็ตามด้วย name อย่างนี้ได้นะฮะถ้าทำแบบนี้ปุ๊บนะครับ save เราก็ได้เป็นนะครับนี่ครับเป็นชื่อนะครับเรียงลำดับตามนี้เลยนะ ครับซึ่งนะครับสิ่งที่เราลืมอย่างหนึ่งก็คือเราควรจะมี ID ด้วยครับเพราะว่าการทำงานจริงนะครับเขาก็จะมี ID นะครับสำหรับแต่ละ object ใช่ไหมครับอย่างเช่น ID อันนี้อันที่1นะ อันนี้อันที่2แล้วก็อันที่3เป็นประมาณนี้นะครับ เอาละนะครับ อันนี้ก็เป็นการนะครับ loop นะครับ โดยการใช้ map method นะฮะเบื้องต้นนะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราดูตรง นะครับ inspect ตรงนี้เราไปดูที่ console เราจะเห็นว่ามี error เกิดขึ้นนะครับ เขาพูดถึงนะครับ key นะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขในส่วนนี้กันนะครับ ในวิดีโอถัดไปครับผม